เพจดังเปิดคำใบ้นักร้องร่างเล็กทำสาวท้องไล่ทำแท้ง ไม่แคร์เพราะมีโลกสี่ใบ ชาวเน็ตตาเหลือกเพราะหยุดเผือกไม่ได้จริงๆค่ะ เมื่อล่าสุดเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดออกมาเปิดคำใบ้ให้ชาวเน็ตส่งการบ้านกันอีกแล้วค่ะว่า นักร้องร่างเล็กทำสาวท้องไม่รับผิดชอบ พี่ยังเอาตัวเองไม่รอด จะเอาน้องมากัดก้อนเกลือกินได้ยังไง สุดท้ายไล่ไปทำแท้ง พี่ไม่แคร์เพราะมีโลกสี่ใบ เชิด งานนี้ชาวเน็ตเข้ามาส่องเร่งส่งการบ้านกันเพียบ แถมยังมีการโยงไปถึงนักร้องบ้าน เอ เอฟ รายหนึ่งที่เพิ่งเปิดตัวแฟนไปหมาดๆ ขณะที่คนบันเทิงอย่างตุ๊กกี้สุดารัตน์ก็ยังเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวด้วยว่า อยู่ในโลกใบเดียวก็จะตายแล้ว โคตรเก่งสี่ใบ เอาล่ะหวยจะไปลงที่ใคร จับตารอชมกันเลยค่ะ